ลาลาลาโอ้อะไรเนี่ยแครอทเรืองแสงเหรอมาจากไหนนั่นเนี่ยลองหยิบดูซิอืมหอมดีแฮะลองกัดดูสักหน่อยงำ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 อ้ำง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 ำว้าวว้าวบันนี่เหาะได้จะเหาะไปไหนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนนี่เลยวันนี้บันนี่จะมานำเสนอของเล่นของบันนี่อีกรอบหนึ่งว้าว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 เป็นไงล่ะสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยใช่ไหมล่ะรอบที่แล้วบันนี่รู้ว่าทุกคนชอบถ้างานรอบนี้ทุกคนอยากติดตามของเล่นอะไรของบันนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปก่อนเลยนะที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ
ใช่เลยใช่เลย
อืม
ฉันอยากรู้แล้ว
ไปดูกัน
ของเล่นเธอคืออะไร ไปดูกันทุกคนโอ้นี่มันอะไรน่ะ เหมือนที่ปั่นเล่นเกมเลย บิงโกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้คือ Gambling Machine มันเป็นเครื่องเล่นพนันชนิดหนึ่งแต่ว่าเราไม่เล่นพนันหรอกเราเอามาดูกันว่าลองหมุนคนละห้ารอบดูว่าใครจะได้แจ็คพอตอ่ะบันนี่เริ่มก่อนเลยเดี๋ยวโยกก่อนใช้ก็ขยับให้บันนี่นิดนึงได้ไหมหืม
โอเค อ่ะอ่ะถอยถอยถอย
โอเคบันนี่หมุนแล้วปึ๊บโอเคโอ้แพ้ให้รอบแรก
โอ้ไม่ตรงแฮะ ต่อไปต้องเป็นตาชายเกิลอ่ะอ่ะบันนี่ก่อนก็ได้บันนี่สักห้ารอบดูซิจะได้ตรงบ้างหรือเปล่า
รอบสอง ปึ๊บ อุ้ยเกือบไปเช็คก็ดูสิได้ไม้ได้ไม้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม้แฮะ
โอ้มันจะมีสิทธิ์ที่จะตรงกันไหมโอ้
อึ๊บ
<laughs>
อึ๊บโหนี่ไม่ตรงแฮะสามแล้วรอบที่สี่ไม่ตรงรอบสุดท้ายมาต้องมาแน่นอนอี
โอ้ เออเออทุกคนว่ารอบนี้ตรงไหมโอ้จริงด้วยนิดเดียวเองน่ะ
นิดเดียวเองนะ อุ้ยขยับอันนี้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้แพ้เลยแฮะตาชายเกิลว่า
โอเคเลยต่อไปเดี๋ยวฉันก็จะลองบ้างนะวันนี้เธอต้องไปอยู่อีกด้านหนึ่งใช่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 
ลงมายกขยก ยกขยกยกขยก
เดี๋ยวคันยกเอ้ยชึบ
หมุนแล้วทำไมหมุนข้างเดียวอะ
เอ็นั่นน่ะสิ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมันที่เสกใหม่ให้นะอ่ะหมุนใหม่หมุนใหม่
โอเคฉันก็จะหมุนละอืดฮึบลุ้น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 โฮโหคนละห้ารอบนะตอนนี้ฉันรอบหนึ่ง
ไปไป
รอบหนึ่งไม่ตรงเลยน่ะฮึบเออไม่หมุนแฮะโอเคอืบเอ๊ะเครื่องค้างอืดเอ๊ะเครื่องค้าง
ไม่ค้างนะชายเกิล เนี่ยไม่ค้างเห็นไหมหมุนอยู่เนี่ย
เออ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 โอเคโอเค
โอ้ไม่ได้อ่ะชายเกิลรอบสุดท้ายแล้ว
อืด เอ๋ทำไมฉันเห็น
กิดกดทีเดียวพอกด กดทีเดียวพออย่ากดค้างสิเออ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเฮ้อรอบนี้ดูมีแววรอบนี้ดูมีแวว
เอ๊บเอ๊บ โอ้นิดเดียวเองดูสิ
มีแว ว ว้าว
ใกล้เคียงกับบันนี่
เอ้า
ถือว่ายังไม่ได้ของขวัญนะ
แบบนี้ เอ้ายังไม่ได้เหรอนี่มันดูแบบใช่มากเลยน่ะ
อืมถ้าไม่ได้ของขวัญของมันจะออกมาเองนะชายเกิลนี่เธอได้อะไรอ่ะ
อ๋อ
ใบตองกล้วยเหรอ
โอ้
โอ้นั่นไงออกมาแล้ว
เห็นไหมตรงมันตรง
<chuckles>
ว้าวแสดงว่าชายเกิลมีโช
ยำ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 บันนี่กินส่วนแบ่งไปสามอัน
ค <laughs> ใครเคยเล่นแบับนี้บ้าง
โอเคอ นเนี้ยงงงง ไม่มีหรอกมีแต่บันนี่กับชายเกิลแหละที่เคยเล่นแบบนี้แงฮะ
<laughs> แล้วเธอมีของเล่นอะไรอีกนะเออว่าแต่ใครชอบของเล่นอันนี้ของบันนี่บ้างน่ะชายเกิลชอบว่าจะเอาไปเล่นที่เซาไซซิตี้น่ะ นี่มันเครื่องอะไรอีกน่ะรู้สึกมันมีวงจรอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะสายสัญญาณสายไฟฟ้าเยอะแยะเลยสายไฟเต็มไปหมด เหมือนมันจะเป็นเครื่องที่สามารถบอกเวลาได้สูงสุดห้าสิบวินาทีมันเอาไว้เพื่อทำอะไรน่ะ อะ จับเวลาแล้วหรือนับเวลานับเวลาทำไมน่ะ อ่ะมันจะมีสัญญาณเตือนตอนสี่สิบวินาที
มันคือเครื่อง มันคือเครื่องที่จะชาร์จไฟน่ะมันเป็นเครื่องที่ทำมาจากเกม Dead by Daylight
เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวชายเกิลขอรอดูตอนสี่สิบวินาทีมันจะมีเสียงไหมนะ เอ๊ะ มันจะชาร์จพลังงาน สี่สิบวิแล้ว เอ้า ส่งสัญญาณส่งเสียงลำโพง เอ้าหลังจากมันชาร์จเต็มแล้วมันก็จะนับ เอ๊ะ โอ้ โอ้
นะฮะไม่มีอะไรนะไทเกิลเครื่องนี้ไม่สนุกแฮะไม่ผ่าน
หลังจาก <laughs> เป็นที่ชาร์จเฉยๆน่ะแต่มันเจ๋งมากเลยนะ
โอเคต่อไปเรามาดูเครื่องที่สนุกสนุกบ้างดีกว่านี่เลยเครื่องนี้เลย เชคก็ขึ้นไปนั่งเลย
ข้างบนเรานั่งได้ใช่ไหม
ปีนปีนปีนขึ้นมานั่งปีนขึ้นมา
โอเคโอเค ปีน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 
ขึ้นมานั่งขึ้นมานั่ง นั่งเร็วนั่งนั่ง โอ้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 ชายเกิล้
โอ เออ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 ฉันที่กำลังจะนั่ง
เธอไป ปีนขึ้นมาแล้วมาใส่หัวบันนี่ทำไมเนี่ย
เอ้าทุกอย่างมันลั่นไปเองนะ เออโอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นไปนั่งใหม่อะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปนั่ง โอเค พร้อมแล้ว ดูจากรอบแรกมันดูแอบอันตรายแต่ว่าเอ้ยความไวสูง
ไอ้วะ
ว้าว <laughs> เออสนุกเหมือนกันนะเฮีย
เดี๋ยวก็เธอตัดภาพมาที่กล้องหน่อย ตัดภาพมาที่กล้อง
สนุกมัน
ตัดภาพมาที่กล้อง
โอ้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 ควงสวิงควงสว่านโอ้ทุกคนทุกคนช่วยลองนับหน่อยว่ากี่รอบต่อวินาทีกันเนี่ยมันเร็วมากเลยนะ
ปัญหาของเครื่องนี้ก็คือกดหยุดไม่ได้แฮะตอนนี้กำลังขึ้นไป
โอ้ โอ้บันนี้เธอระวังโดนเหวี่ยงอีกนะ
เอบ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  กดหยุด
โอ้เออ
โอ้วันนี้กดทันด้วยแฮะ
ว้าย
อ้า
โดนดิดอีกแล้ว <laughs> โอ้ฉันก็โดดลงหน่อยเออ เป็นเครื่องที่แบบว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องถ้าขึ้นไปนั่งด้วยหรืออยู่ใกล้ๆโดนดีดกระเด็นได้เลยน่ะ
วันนี้ขึ้นไปดูบ้าง โอ้โหขึ้นไปยืนไม่ได้เลยแฮะ
เออบันนี่บันนี่เธอเธอขึ้นไป นั่งบ้างเดี๋ยวฉันจะกดปุ่มให้
โอ้ โอเค
โอเค
วันนี้กดปุ่มแล้ววันนี้นั่งเออ
อ๋อโอเคงั้นเธอกดปุ่มได้หรือเปล่าหรือฉันต้องเป็นคนกดให้น่ะ
กดปุ่มแล้วอ้านั่ง้ไม่ทัน
เอ ย ฉันว่าเดี๋ยวฉันกดให้ก็ได้ มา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 เออเออว้ายเอ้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 ย
ว้าวว้าว ลูกหายไปแล้ว
เอ้ยโอ้
จะหยุดยังไงหยุดมันยังไง
<laughs> เอ้ย
โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลย
โว้วมันแบบว่ารุนแรงมากจนแบบมีไฟเลยน่ะ โอ
เดี๋ยวก็หยุดมันห้น่อยเดี๋ยวก็หยุดมันหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เอ๊บ เออ เย้ยเอ้ยมันมีแรงน่ะ
เอ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปล่อยมันไปเลยดีกว่าอันนั้นน่ะ
<laughs> โอเค โอเคงั้นเราไปเล่นเครื่องเล่นใหม่กันเลยดีกว่าเป็นไงเครื่องเล่นนี้ดีไหม
ดีนะสนุกดีนะแต่บันนี้เธอยังไม่ได้นั่งจริงจังเลยนี่
เออไม่เป็นไรอย่าไปนั่งเลยชายเกิล
โอเคโอเค
เราไปเครื่องเล่นต่อไปเลยดีกว่า วับ นี่เลย เครื่องมือเครื่องหนึ่งชายเกิลเชิญนั่งเลยวีลแชร์เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ที่ออกแบบมาให้รองรับกับการใช้งานของผู้สูงอายุและผู้สูงอายุทุกวัย
โอ้ผู้สูงอายุทุกวัยเหรอ โอ้ฉันขอรีวิววีลแชร์นี้แป๊บหนึ่งนะ นี่มันมีล้อจักรยานด้วยหนึ่ง แล้วก็มีล้อเล็กๆ พร้อมกับไฟหรือเปล่านะตรงนี้ แถมมีระเบิดสองข้าง ไอ้ที่มันจะไม่น่าไว้ใจก็ไอ้ตรงระเบิดสองข้างนี่แหละ แล้วก็แบบ อืม ลองนั่งก็ได้เชอเพิบเพิบ หลังจากได้ลองแล้วรู้สึกได้ถึงความเป็น ผู้สูงวัยทุกวัยน่ะ รู้สึกถึงความสะดวกสบายเหมือนเก้าอี้นวดเลยบันนี่
โอ้พอลองนั่งแล้วเหมาะกับชายเกิลมากเลยนะเนี่ย
<laughs> จะว่าไปเหมือนเก้าอี้นวดเลยน่ะฉันรู้สึกสบายมากเลย ว้าวโอ้
ว้าว
แสดงว่าไอ้ระเบิดด้านข้างมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด โอ้โอ้หัวทิ่ม หัวจมลง หัวจมดิน หัวจมดิน
นี่พลิกได้ด้วย
โอเค โอเค <laughs> โอ้ฉันยังเห็นสว่านด้านล่างสวิงอยู่เลยน่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันคงจะสะดวกสบายโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่สะดวกแล้ว
โอ้
ไม่สะดวกแล้ว ไม่สะดวกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
เออ เออ
ชายเกิลเกิดอะไรขึ้นบอกว่านี่หน่อย
เออ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
ก็วีลแชร์ยังใช้งานได้ วีลแชร์ยังใช้งานได้เหมือนเดิมอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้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  โอ้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
ว้าว เดี๋ยวบันนี่ลองนั่งดูบ้างดีกว่ามันน่าจะมีเหตุ แปลกๆที่มันเกิดกับชายเกิลนะโอ้บันนี่จมตัวไปเลย
<laughs> เออเธอหน้าผมมันจะโอ๊ย <laughs> เห็นไหมเป็นเหมือนฉันเลยน่ะ มันขับคืนสภาพได้ โอ้โอ้
โอ้ โอ้
<laughs> โอ้โอ้แต่แล้วแต่แล้วตื่นแล้วตื่นแล้วบันนี่ <laughs> นี่ถ้าเรานั่งแบบนี้ออกจากบ้านไปไปร้านลุงก็คงดีเหมือนกันนะอ้าย
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย
โอ้ย
วีลแชร์นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเลย
เออสภาพ ความปลอดภัยเป็นศูนย์ เออ
แต่มันยังใช้งานได้อยู่นะมันยังวิ่งต่อ
เอ้า มันมีระบบทำลายตัวเอง ระบบทำลายตัวเองหมายถึงว่าทำลายคนนั่งน่ะ
โอ้เจ๋ง เออ แย่มาก
<laughs> ทุกคนให้คะแนนเก้าอี้วีลแชร์บันนี่อันนี้เท่าไหร่น่ะ
บันนี่ให้หนึ่งเลยอันตรายอันตราย
เออ อันนี้อะไร มันใช้งานได้หรือเปล่า
มันคือเครื่องอะไรไม่รู้แฮะ ต้องทำยังไงน่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวฉันก็จะไต่ขึ้นไปดูด้านบนนะ ว่ามีอะไรไหม โอ้
ไม่มีอะไรแฮะ
ไม่มีอะไรน่ะ
มันคือเครื่องอะไรอ่ะเออนั่นน่ะสิ อ้าวพังไปแล้ว ลูกแตงโม
เอ๊ะอาจจะ ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แฮะ
โอ้มันบินไปแล้วชายเกิล
โอ้ <laughs>
แบบงง
มีแต่ เครื่องที่ควบคุมตัวเองบันนี่เธอดูสวรรค์ลูกสวรรค์ลูกข่างเธอทั้งนั้นสิยังหมุนอยู่เลยน่ะ
ๆเออ โอเคเอาออกไปเลยฮะ
เอ้า <laughs>
เป็นไงบ้างกับของเล่นของบันนี่วันนี้น่ะ
โอ้ฉันก็สนุกมากเลยนะโดยเฉพาะไอ้ลูกสว่านควงสว่านที่แบบบินปิ้วน่ะ
โอ้งั้นขึ้นอีกทีไหม
โอ้ฉันก็ว่าต้องถึงตาเธอขึ้นบ้างแล้วแหละ
วันนี้ไปนั่งดูนะถ้างั้น
เธอขึ้นแล้วเดี๋ยวฉันไปกดให้ไหม
กดให้หน่อย
โอเคโอเค <laughs> ฮ่าฮ่าเออมันน่าจะสนุกมาก เว้ยดีนะถอยทันน่ะ
ว้าว ว้าว
<laughs> เป็นยังไงบ้างข้างบนนั้น
ว้าว ว้าวช่วยด้ว
<laughs> ฉันบอกแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นไว
ย
ขึ้นไวมาก โอ้
ว้าวเก้าอี้หลุด
อ้ายโอ้ my god รุนแรงเกินไป <laughs> โอ้ my god เป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้ ตีลังกาเลยแฮะเมื่อตะกี้นี้น่ะ
<laughs> ใครมองทันบ้างนะบันนี่
โอ้มึนหัว
โดนสวิง ดีดออกจากวงโคจร
เออสวัสดีบันนี่ว่าพอแค่นี้ดีกว่าใครชอบอะไรก็ เอ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เอ้ย
ใช่เลย
กลับบ้านก่อนดีกว่า เออ
เอ้า เป็นยานส่งเรากลับบ้าน
บันนี่จะกลับบ้าน ใช่ เธอก็กลับด้วยไหม
กลับด้วยสิกลับเซาไซซิตี้กันดีกว่า
ได้เลยถ้าเธอก็จะกลับเธอก็กลับด้วยใช่ไหม
ใช่ไง
ใช่ไหม
ใช่ไง
โอเคเธอก็ขึ้นไปนั่งได้เลย
อ๋อเป็นเก้าอี้ล่องหน นั่งเรียบร้อย
นั่งเรียบร้อยนะโอเคพร้อมแล้ว ออกเดินทางได้
ว้าว ขึ้นยานแล้ว ลาก่อนทุกคน
นั่งดีๆนะชายเกิลลาก่อนทุกคน